วันนี้พามาดูแกงหวายขม เฮ้ยไม่ใช่ พามาดูการเปลี่ยนจากที่นากลายมาเป็นปลูกหวายขมของบ้านท่าโพจังหวัดบึงกาฬครับ เขาบอกว่าสามารถสร้างรายได้กว่า 20,000 บาทต่อเดือนเลยครับ ก็จากปัญหาไอ้หอยกัดกินต้นข้าวนี่แหละ ชาวบ้านเลยเปลี่ยนใจลองปลูกหวายขมดู เริ่มจากเอาต้นกล้าจากการซื้อพันธุ์มาจากที่อื่นครับ แล้วก็มาเพาะจากนั้นนำไปลงแปลงปลูกที่เป็นแปลงนาเดิมนี่แหละ ใส่ปุ๋ยรดน้ำอยู่ประมาณ 2-3 ปี ให้สูงประมาณท่วมหัวก็สามารถตัดขายได้เลย
ปลูกแล้วก็แล้วได้หลายปีเขาก็ยังได้ตัดเพราะมันสิตัดปีหนึ่ง2 ปีเขาสิโค่นบ่แม่นนะครับจนพุ่นแหละจนมันลำน้อยลำหยังไปเขายังได้โค่นออกเขาปลูกใหม่
เลาะหนามออกทำเป็นมัด มัดละ 40 หนอ ราคาก็ประมาณ 130 บาทถึง 150 บาทนี่แหละมั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะครับ มีเนื้อที่ประมาณ 1 ไร่เนี่ย ต่อ 1 ครัวเรือนที่ทำรายได้ก็น่าจะประมาณหลักหมื่นถึง 20,000 บาทเลยแหละครับ ก็ถือว่าเป็นพืชดาวรุ่งของบ้านท่าโพเลยก็ว่าได้